ทุกคนเห็นบนหิ้งพระพี่นีไหมคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพระประจำวันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อฉิม พระศิวลีนะคะทุกคน ที่พี่นีอุ้มมานะคะ ครั้งแรกเลยนะที่พี่นีมีปาฏิหาริย์ที่ว่า ตอนที่ว่าแม่ของพี่นีเป็นมะเร็งที่แขนนะคะทุกคน พี่นีขอปาฏิหาริย์ท่านว่าให้พี่นีได้รักษาแม่นะคะ ให้หายนะคะ แล้วก็ได้มีปาฏิหาริย์เนาะ พ่อศิวลี อันนี้พระพุทธรูป องค์นี้นะคะ โอ้ย ที่คนเขาไปเก็บมานะ มีดินติดเต็มเลยนะทุกคน เขาเรียกพระอะไรอะ แสงก็จะมองไม่ชัดเนาะ พี่นีก็ได้มาอย่างปาฏิหาริย์เนาะ แล้วตอนนี้ก็ พ่อศิวลีนะคะ ก็เขาให้มา เขาให้มา เขาย้ายไปเมืองไทยเนาะ คนไทยเขาไปเมืองไทย แล้วเขาก็ให้มานะคะทุกคน แล้วก็พระสังกัจจายน์นะคะ พระแก้วมรกตนะคะทุกคน องค์เล็กนิดเดียวนะคะ ทุกอย่างพี่นีได้มาทุกคน แล้วก็ยังมีข้างในอีกนะคะ เยอะแยะไปหมดนะ พระเต็มเลยนะคะ มีทุกอย่างนะคะทุกคน โอ้ย มันอยู่กับความมืดทั้งคืนทั้งวันนะคะทุกคน พี่นีก็วิ่งหาแสงนะ ก็ได้สักแค่นี้นะทุกคน ทุกคนจำคลิปที่พี่นีฝันได้ไหมคะ ที่พี่นีบอกว่าพี่นีจะไปทานอาหาร ไปเดินตลาด ตลาดคริสต์มาสเนาะกับผู้ชาย แล้วผลสุดท้ายพี่นีก็ไม่ได้ไปเนาะ แต่ว่าพี่นีคลิปนั้นพี่นีเล่าว่าพี่นีฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนาะอุ้มพระแก้วมรกตมาให้พี่นี แล้วก็บอกว่า เอามาให้พี่นีเนาะ พระแก้วมรกตที่พี่นีเล่าความฝันเนาะ แล้วตอนนี้มีพ่อพี่นีนั่งอยู่ด้วยเนาะ พ่อพี่นีที่ได้เสียชีวิตนั่งอยู่ด้วยนะ ในที่กำแพงเนาะ กำแพงเก่าแก่นะ ของเมืองโบราณนะคะทุกคนที่พี่นีเล่าเนาะ แล้ว แล้ว พ่อในความฝันพ่อบอกว่าสงสารสายสุนีที่ว่าเขาลำบากมาเยอะ แล้วนะคะอยากให้พี่นีสบายเนาะ แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเขายกมือมานะยกมือมาให้เนาะว่า แล้วตอนนี้ พี่นีไม่เห็นนะคะพี่นีไม่เห็นตัวเลขนะที่มือเขาจะมีผู้หญิงที่ยกพระแก้ว มรกตให้ถือมาเขาเห็นตัวเลขนะคะ แล้วตอนนี้ในความฝันพี่นีที่พี่นีเล่าว่าคนที่เกิดวันเสาร์นะคะจะ นำโชคมาให้ที่จะเข้ากับพี่นีได้เนาะจะมีปาฏิหาริย์มาหาพี่นีเนาะ แล้วตอนนี้พี่นีบอกพี่นีไม่เห็นตัวเลขแต่ผู้หญิงคนนั้นเห็นแต่พ่อเขาเกิดวันเสาร์พ่อก็บอกพ่อเห็น บอกว่าเป็นตัวเลขนะเป็นตัวเลข069นะคะทุกคน069แต่ เห็นไหมคะทุกคนพี่นีทดลองซื้อหวยนะคะ069นะคะซื้อนะคะทุกคน ซื้อแต่เพียงแต่ว่า หวยออกนะคะลอตเตอรี่ออก079เนาะทุกคนเห็นไหมคะก็ความฝันก็แม่นนะคะแม่นนะคะว่า พี่นีไม่มีโชค พี่นีไม่น่าไปซื้อเลยนะคะทุกคนไม่น่าไปซื้อเลยนะถ้าพี่นีไม่ซื้อนะคะ หวยก็คงจะออก069ทุกคนแต่พี่นีดันไปซื้อนะคะรู้ว่าในความฝันก็บอกพี่นีไม่มีโชคยังมาไม่ถึง พี่นีทำให้หวยเคลื่อนนะคะทุกคนหวยออกจริงๆนะคะ079ดูสินะทุกคน โอ้ยถ้าใครซื้อตามก็พี่นีขอโทษนะคะเต้า FC เพื่อนๆได้ดูคลิป นั้นนะคะทุกคนอันนี้พี่นีมาเล่าให้ฟังกันนิดหน่อยเนาะ แล้วก็รีวิวหิ้งพระหน่อยนะคะทุกคน พระที่พี่นี ได้นะคะพระที่ว่า พระพุทธรูปเนาะที่พี่นีบอกว่าได้มาจาก ที่ฝังดินเนาะ มีอยู่ตอนนั้นที่พี่นีไปอยู่กับสามีคนที่สองนะคะ พี่นีที่ว่าพี่นีอุ้มท้อง อยู่บ้านกับผัวคนแรก แล้วก็ไป มีอะไรความสัมพันธ์หนึ่งครั้งกับผู้ชายนะคะแล้วก็ ครั้งเดียวเราก็ได้ลูกเนาะก็ได้เจ้ายันมานะคะ พี่นีย้ายไปอยู่บ้านเขา มันก็จะมี สิ่งอะไรแปลกๆนะคะทุกคนมีสิ่งอะไรแปลกๆเข้ามาในชีวิตของในความฝันเนาะ พี่นีอุ้มท้องแล้วพี่นีก็ไปอยู่ที่นั่นนะ พี่นีไปนอนที่นั่นคืนแรกพี่นีนอนไม่ได้ คืนที่สองก็นอนไม่ได้พอคืนที่สามพี่นีก็ฝันว่ามีคนนะมีปีศาจนะมาเดินอยู่ในบ้านเนาะมี ผีปีศาจนะมาแล้วก็ ลอยมาเนาะโอ้ยขนลุกนะคะ เออมาจะมาเอากินลูกพี่นีในท้องเนาะ เหมือนกับเป็นกระปอบอะไรนะคะทุกคน เล่นพี่นีทุกคืนทุกคืนเลยเนาะพี่นีก็กลัวเนาะไม่พี่นีแปลกใจทำไมมันฝันอย่างนี้ทุกคืนเลยนอนไม่ได้นะคะ นอนไม่ได้นะคะ พอหลับตาปุ๊บเขาจะมาทันทีนะผีปีศาจเนาะ กับย้ายที่พี่นีย้ายไปอยู่กับสามีคนที่สองอะเนาะ ดังนั้นพี่นีก็อุ้มท้อง พี่นีก็ร้องเลยกรีดกรีดกรีดนะ บางที กลางวันบ่ายๆเงี้ยมันเหมือนมีเงาคนนะทุกคนเหมือนมีอะไรมาเดินอยู่ข้างหลังเราแวบไปแวบมานะคะทุกคน แล้วตอนนี้ พี่นีก็มาเล่า ให้ สามีคนที่สองเนาะที่พี่นีย้ายไปอยู่พ่อเด็กฟังว่าพี่นี มีอาการอย่างนี้เนาะฝันอย่างนี้ พี่นีอยากได้พระ พี่นีก็พูดนะพี่นีอยากได้พระ มาดูแลเนาะอยากได้พระ ตอนนี้สามีของพี่นีเนาะสามีคนที่สองก็บอกว่า โอ้เขาก็เคยมีภรรยาไทยเนาะเขาเคยอยู่กับผู้หญิงไทย1 เดือนนะคะทุกคน เขาบอกเออของ ภรรยาแฟนเขาเขาอยู่ด้วยกันปีหนึ่งเขาย้ายบ้านเขาออกมาจากบ้านผัวคนเก่าแล้วมาอยู่กับแกเขาขนของมาเต็มเลยมีพระมีอะไรเธอลองเข้าลงไปดูห้องเก็บของที่นี่ เผื่อมีพระแต่ฉันคิดว่ามีอะไรเต็มเลยต้องมีพระเธอลองลงไปดูสินะ พี่นีก็เลยลงไปค้นดูนะก็จะเป็น ถุงนะคะเป็นกระสอบนะคะทุกคน พี่นีก็ไปรื้อดูนะก็จะมีละคร มีช้างมี พระที่พี่นีอวดนะพระที่ว่าพระพุทธรูปที่ว่ามีดินนะคะทุกคนดินเต็มติดเต็มเลยนะคะทุกคน พี่นีก็ได้เนาะได้มาพี่นีก็ เอาตัวช้างเอาตัวละครอะไรมาไว้เอาขึ้นมาเนาะ แล้วพี่นีก็เอาพระมานะคะทุกคนพระมาล้างน้ำเนาะมาทำความสะอาดพี่นีก็ เอามา มาบูชานะคะ พอมาบูชาพี่นีก็เหมือนกับว่าไม่ฝันแล้วนะคะ เอาบูชาแล้วมาไหว้นะ แล้วพี่นีก็ ไปคุยกับเพื่อนเนาะ คนไทยเนาะ คนหนึ่งเนาะ เขาก็ให้หนังสือสวดมนต์พี่นีมานะ พี่นีก็สวดยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกทุกวัน ทุกวัน ทุกวันนะคะ ทุกคน แล้วก็ไม่มีผี ไม่มีปีศาจมาหลอกนะคะ ทุกคน พี่นีก็สวดทุกวันนะคะ สวดทุกวัน แล้วเจ้ายันเขาเกิดมาเนาะ เขาก็จะได้ยินแต่แม่สวดมนต์ทุกวัน ทุกวันนะคะ ทุกคน พี่นีก็จะสวดชุมนุมเทวดานะ สวด น้องยันพอเขาหัดคลานหัดนั่งนะ เขาก็จะมานั่งสวดมนต์กับแม่เนาะ ยันก็จะมานั่งสวดมนต์กับพี่นีตลอด แต่วันไหนพี่นีไม่สวดมนต์ ยันเขาก็จะปลุกเนาะ มาม่าสวดมนต์ <laughs> มาม่าสวดมนต์ มาม่าไหว้พระ ยันเขาก็จะติดไปกับแม่นะ ทำสวดมนต์เช้า สวดมนต์เย็นนะ พี่นีจะทำของพี่นีนะ เช้าเย็น เช้าเย็นนะ ยันเขาก็จะมานั่งกับแม่จนสวดเสร็จนะ เพราะการสวดยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกนี่จะยาวมากนะคะ แล้วพี่นีสวดชุมนุมเทวดา สวดกรวดน้ำอะไร จะใช้เวลานานมาก แล้วก็จะนั่งวิปัสสนาประมาณ 10 นาทีนะคะ ยันเขาก็จะนั่งกับแม่ เขาก็จะทำกับแม่ทั้งสองครั้งนะ ยันก็จะติดมาก แล้วเขาจะเป็นคนที่ชอบในการสวดมนต์นะ ลูกเจ้ายันก็จะแบบชอบเรียนรู้ทางธรรมะเนาะ เขาก็จะไปเรียน เขา อันนี้นะ เดี๋ยวมันจะยาว และต่อมาพี่นีก็สวดมนต์เยอะๆนะ สวดเยอะๆ แล้วมีพระธุดงค์เนาะ พระธุดงค์เป็นพระอินเดียเนาะ ก็ธุดงค์ ธุดงค์ แล้วตอนนี้ก็ได้ไปถวายเนาะ พระธุดงค์ก็มอง พระธุดงค์ก็บอกว่า ที่บ้านโยมมีของนะคะ บ้านของพี่นีอ่ะมีของเนาะ มีของร้อน พระอินเดียพูดนะ พูดเป็นภาษาอังกฤษออกมาว่า เหมือนก็มีของร้อนเนาะ ถ้ามีตัวละครหรือว่ามีช้างมีอะไรในบ้านไหม ท่านนั่งกับพระธุดงค์เนาะ พระตั้งกลดนะ ทุกคน เราก็ไปกันกับเพื่อน กับตอนนั้นชอบทำบุญกันเนาะ สมัยก่อนนู้น พวกพี่นีจะเป็นสายบุญกันนะคะทุกคน บุญ ชอบไปทำบุญ ชอบไปสร้างกุศลกันนะ สมัยก่อนนู้น พวกแม่บ้านเนาะ ก็จะเป็นสายบุญกันมากเลยนะ คนรุ่นนู้น รุ่นพี่นีเนาะ รุ่นแต่ก่อนนั้นนะ พี่นีก็บอกมีละคร มีตัวละคร มีช้างเขาบอกว่าให้เอาไป ทิ้งนะในต้นไม้เขาก็พูดนะ เป็นภาษาอังกฤษพี่นีก็พูดไม่เป็นแต่เพื่อนเขาแปลให้ฟัง ขนลุกขนพองหมดเลยค่ะทุกคน เขาบอกว่ามันร้อนเนาะ พี่นีก็ เอา ละครเนาะเอาละครไป ถ่วง ริม เขาบอกไปวางเอาไว้ใต้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ที่ว่ามันไม่มีคนข้ามไม่มีอะไรนะเอาไปไว้ กลางป่าเนาะเอาไป ทิ้งเอาไปน่ะ พี่นีก็เลยเอาไปทิ้งในป่า <laughs> ป่าที่แบบว่าป่าที่มันเป็นสูงๆนะคะทุกคนที่มันไม่มีคนนะก็ขับรถไปกับ พ่อเด็กเนาะเอาไปทิ้งก็ขอเข้ามาท่านแล้วแหละ เขาบอกเอาไปทิ้งแล้วไปฝังดินก็ได้โดยที่ว่าไม่ต้องให้คนเห็นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าให้มันใกล้ๆเนาะต้นไม้ใหญ่เนาะก็ ไปขอเข้ามาซะเพราะมันเป็นของที่เขาแก้ของที่เขาทำของกันนะทุกคน เป็นของที่ มาช้างกับตัวละครนี่เขา เหมือนเขามันเป็นของนะมันเป็นของร้อนนะคะว่านะพี่นีก็ไม่เข้าใจนะเพื่อนเขาก็แปลมาเป็นภาษาอังกฤษนะคะอันนี้พี่นีเล่าให้ฟังเนาะ พอทุกอย่างไปมันก็หายร้อนนะพี่นีก็มีกิจการงานดีนะคะทุกคนก็ได้จาก ขายร้านนะจากร้านวิดีโอมันไม่ดีนะคะมัน ธุรกิจอะไรนะมันไม่ดีนะคะทุกคนสามีเกือบล้มละลายอะไรเงี้ยแล้วพอพี่นีก็ทำตามทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะคะพี่นีก็ขอ พรเนาะขอพรจากพระ ที่พี่นีได้มาเนาะปาฏิหาริย์เนาะแล้วพี่นีก็อย่างที่นี้ว่าก็ไปเจอเพื่อนดีๆได้จากไม่มีงานจากไม่มีเงินพี่นีก็ได้จากคลิปเก่าๆที่พี่นีเล่าเนาะอันนี้พี่นีก็มาพูดถึงปาฏิหาริย์นะคะปาฏิหาริย์จาก พระพุทธรูปองค์นี้นะคะทุกคนที่พี่นีได้มาเขาอยู่ห้องเก็บของนะคะทุกคนแล้วก็ ตัวละครกับช้างนะคะเขาบอกไม่ให้เอาไว้นะกับปาฏิหาริย์ที่ว่าพระธุดงค์มาจากอินเดียนะคะทุกคน มองเห็นนะคะว่าพี่นี มีอะไรนะคะอันนี้ก็ได้จะเอาไป ฝังดินเนาะในป่ากลางป่าแล้วก็ แล้วก็พี่นีก็มาได้ ทำงานนะกิจการก็ ร้าน ทำอาหารนะคะ สมัยนู้นนะคะทุกคนแล้วก็พบความสำเร็จ จนใช้หนี้ใช้สินให้สามีจนไปย้ายบ้านมีบ้านหลังใหญ่อยู่นะคะ ก็นี่คือ ปาฏิหาริย์นะคะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ยเรื่องละหวยนะคะเรื่อง0069กับ มาเคลื่อนเป็น079เนาะสวัสดีค่ะทุกคน